ก้าวที่2ของการเยียวยาจิตใจตัวเอง หลังจากที่คุณได้เขียนความรู้สึกแย่ๆออกมา แล้วทำลายมันครั้งแล้วครั้งเล่า และแทนที่ความรู้สึกแย่ๆนั้นด้วยการทำเชื่อมโยง นั่นก็คือการอยู่ในความรู้สึกของความรัก ซาบซึ้งขอบคุณเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เมื่อคุณทำกระบวนการเหล่านี้ซ้ำๆบ่อยๆ คุณจะสังเกตเห็นว่าตะกอนที่อยู่ในใจมันเริ่มเบาบางลง บาดแผลที่คุณเคยรู้สึกว่ามันเป็นแผลที่แตะต้องไม่ได้ มันก็ค่อยๆได้รับการเยียวยา และคุณอาจไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดมากเหมือนเดิมอีกแล้ว กระบวนการต่อไปที่เราจะทำกันนี้ คุณจะเริ่มทำกระบวนการนี้ได้ก็ต่อเมื่อ คุณสามารถนึกถึงเหตุการณ์ที่มันเคยเป็นปม แล้วไม่เหลือความเจ็บปวดเหมือนเดิมอีกแล้ว คุณไม่เสียน้ำตากับมันอีกแล้ว คุณไม่ได้ต้องการหลีกหนีหรือหลบซ่อนตัวเองจากเหตุการณ์นี้อีกแล้ว คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย หรือเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ทรมานได้มากเท่าเดิมอีกแล้ว คุณจะสามารถมองเหตุการณ์นั้นด้วยความเข้าใจใหม่ในทางที่ดีขึ้น ไม่ได้โทษตัวเองหรือคนอื่นๆในเหตุการณ์นั้นเหมือนเดิมแล้ว เมื่อใจมาถึงจุดนี้เท่านั้น คุณถึงจะพร้อมที่จะเริ่มกระบวนการถัดไปนะคะ ซึ่งกระบวนการต่อจากนี้ก็คือให้คุณเตรียมเวลาเพื่อที่จะทำในกระบวนการนี้ประมาณ1ชั่วโมง อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ปิดเครื่องมือสื่อสาร ทำเชื่อมโยงอย่างเข้มข้น 1-3 รอบ แล้วเมื่อพร้อมแล้วให้คุณนั่งนิ่งๆในท่าที่สบาย แล้วเริ่มหลับตา แล้วตามเทปนี้ไปค่ะ ให้คุณหายใจให้ลึกและช้ากว่าปกติ แล้วปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ยาวๆ ใช้จินตนาการของคุณย้อนไปในเหตุการณ์นั้น การย้อนกลับไปในครั้งนี้ คุณจะกลับไปพร้อมกับความเข้าใจที่คุณมีในวันนี้ ซึ่งมันจะต่างมากจากความเข้าใจของเด็กตัวเล็กๆในวันนั้น ให้คุณไปเห็นตัวเองในวันนั้นที่กำลังตกใจ กลัว ลนลาน ร้องไห้ เสียใจ รู้สึกผิด หรือรู้สึกละอายใจ แล้วให้คุณเข้าไปกอดเด็กน้อยคนนั้น บอกเขาว่า คุณคือคนในอนาคตที่จะมาบอกเด็กน้อยคนนี้ว่า เหตุการณ์นี้มันคืออีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะเป็นประสบการณ์ในชีวิตของหนูเท่านั้น มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ และในทุกก้าวของการเติบโต หนูจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ หนูจะแข็งแรง แข็งแกร่ง และเก่งมากขึ้นกว่านี้ หนูจะจัดการกับปัญหานี้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรักและเมตตา แล้วให้คุณกอดและปลอบเด็กน้อยคนนี้ ตามความรู้สึกที่มันกำลังเอ่อล้นในหัวใจของคุณ ไม่ว่าคุณกำลังรู้สึกถึงอะไรอยู่ ก็ปล่อยให้มันหลั่งไหลออกมา บอกเด็กน้อยคนนี้ทำความเข้าใจใหม่กับเขาว่า นี่คือมุมมองมุมเดียวที่เด็กน้อยคนนี้เห็น ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เพราะเหตุการณ์นี้มันมีอีกหลายๆมุมที่เด็กน้อยคนนี้ยังไม่ได้เห็น คุณแค่บอกเขาว่า นี่ไม่ใช่จุดสุดท้ายของชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตของเราจะไม่พังลงจากเหตุการณ์นี้ ชีวิตเราจะไม่จบจากเหตุการณ์นี้ และในทางกลับกัน เราจะเติบโตเจริญงอกงามมากขึ้นจากเหตุการณ์นี้ พอคุณทำความเข้าใจกับเด็กคนนี้ จนรู้สึกได้ว่าเด็กคนนี้ได้รับความรู้สึกอบอุ่นหัวใจ ที่เขามีใครบางคนที่พร้อมจะรักเขาไร้เงื่อนไข แล้วให้คุณกอดเขาอีกครั้ง บอกเขาว่าให้อภัยตัวเอง ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการนี้ ไม่ว่าหนูจะรู้สึกผิดมากขนาดไหน รู้สึกอับอายมากขนาดไหน รู้สึกเสียใจหรือผิดหวังมากขนาดไหน ก็จงให้อภัยตัวเอง เพราะมันเป็นได้แค่ความรู้สึกเท่านั้น มันไม่ใช่ตัวตนทั้งหมดของเรา แล้วให้คุณรอจนเด็กคนนี้สามารถให้อภัยตัวเองได้ แล้วค่อยจูงเด็กคนนี้ไปหาคนในเหตุการณ์ ไปมองเหตุการณ์เดียวกันนั้นจากมุมมองของเขาคนนั้น กลับไปเข้าใจในมุมมองของเขา เข้าใจการกระทำ คำพูด ความรู้สึกของเขา แล้วบอกเขาว่า เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน แล้วให้คุณใช้ความเข้าใจของตัวเองในวันนี้ ไปให้อภัยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น ไม่ว่าคนในเหตุการณ์นั้นจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม เพื่อที่จะสร้างบาดแผลในใจให้ตัวคุณในวันที่เป็นเด็กน้อยคนนั้น แต่วันนี้คุณกลับไปในฐานะของผู้ใหญ่ในวันนี้ ที่แข็งแกร่ง มั่นคงทางใจมากพอที่จะเปิดใจพร้อมรับ และทำความเข้าใจในมุมมองอีกหลายๆมุม ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วให้คุณบอกเขาในสิ่งที่คุณต้องการจะบอกเขา บอกตามความรู้สึกที่มันกำลังเอ่อล้นในใจ ถ้าเหตุการณ์นี้มีคนมากกว่า1คน ให้คุณพาเด็กน้อยคนนี้ไปทำกระบวนการเดียวกันจนครบทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ พอคุณทำจนจบกระบวนการครบทุกคนแล้ว ให้คุณกอดเด็กน้อยคนนั้นอีกครั้ง แล้วบอกเขาว่า อภัยให้ตัวเองและคนอื่นได้แล้ว ก็ตั้งใจรับประสบการณ์นี้ด้วยความรักและเมตตาสูงสุด เพราะสิ่งนี้ไม่บังเอิญ และสิ่งนี้จะทำให้เราก้าวไปในชีวิตได้ไกลกว่าเดิมเราสามารถเยียวยาจิตใจตัวเองและจิตใจของผู้อื่นได้จากการให้อภัยทุกๆการกระทำ โดยเฉพาะการให้อภัยตัวเอง เสร็จแล้วให้คุณบอกเด็กน้อยคนนั้นว่า ชีวิตของคุณหลังจากช่วงวัยนั้น คุณจะได้เจออะไรดีๆเยอะมาก และหลายเหตุการณ์ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้มันทำให้คุณได้มีความเข้าใจและเติบโตในชีวิตมากขึ้นขนาดไหน บอกเขาว่าทุกอย่างมันจะโอเค หนูจะโตขึ้นไปเพื่อกลายเป็นเนื้อแท้ของตัวเอง และเป็นสิ่งดีงามให้กับโลกใบนี้ กอดเด็กน้อยคนนี้ แล้วเห็นว่าเด็กน้อยคนนี้กลายร่างเป็นเด็กตัวเล็กๆ เล็กลงเรื่อยๆ เล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเล็กเท่าฝ่ามือของคุณ แล้วให้คุณวางเด็กน้อยคนนี้ไว้ที่หน้าอก เพื่อที่เขาจะอยู่ในหัวใจของคุณตลอดไป แล้วให้คุณเริ่มหลอมรวมกับเขา หลอมรวมด้วยการดึงความบริสุทธิ์ สดใส ความมีชีวิตชีวา ความไว้วางใจในชีวิต ไว้วางใจในโลก ความเชื่อมั่นศรัทธาที่เด็กน้อยคนนี้มีในตัวเอง แล้วหลอมรวมความแข็งแกร่ง ความมั่นคงทางใจ ความรักไร้เงื่อนไข ความเมตตาไม่มีที่สิ้นสุด ความทนุถนอม ความดูแลเอาใจใส่ ความต้องการที่จะเป็นผู้ปกป้อง ความมีคุณธรรม ความเข้าอกเข้าใจที่คุณมีในตัวเองวันนี้ หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเด็กน้อยคนนี้ รู้สึกถึงความรักที่คุณมีให้เด็กน้อยคนนี้ ซึ่งเป็นตัวคุณเองในวันนั้น แล้วส่งความรู้สึกรักให้กับตัวเองในวันนี้ แผ่ขยายความรักนั้นให้พ่อและแม่ของคุณ ให้ทุกคนในครอบครัวของคุณ แล้วแผ่ขยายความรักนั้นให้กับคนทุกคนในชีวิตของคุณ ให้กับอาคารสถานที่ที่คุณกำลังอยู่ในตอนนี้ แผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนในเมืองที่คุณกำลังอยู่ แล้วแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ ให้กับประเทศที่คุณอยู่ ส่งความรู้สึกรักและซาบซึ้งขอบคุณให้กับแผ่นดินเกิด หรือแผ่นดินที่คุณกำลังอยู่อาศัย ไปเห็นโอกาสที่คุณได้รับในชีวิตว่า ถ้าไม่มีประเทศนี้ ไม่มีแผ่นดินนี้ คุณจะไม่มีวันนี้ ส่งความรู้สึกรักและซาบซึ้งขอบคุณให้กับโลกของเรา เพราะถ้าไม่มีธรรมชาติที่โลกส่งมาให้เราในทุกๆวัน คุณจะไม่มีชีวิตอยู่มาจนถึงวันนี้ หายใจเข้าลึกๆช้าๆ ปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ยาวๆ จับสังเกตความรู้สึกของตัวเอง ตามส่วนต่างๆของร่างกาย คุณรู้สึกยังไง ตอนนี้ที่คุณกำลังหายใจอยู่ คุณได้กลิ่นอะไรบ้าง ได้ยินเสียงอะไรบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัวบ้าง คุณรู้สึกยังไงที่ผิวหนัง และทุกส่วนของร่างกาย หายใจเข้าลึกๆช้าๆ ปล่อยลมหายใจออกเบาๆ ยาวๆ นำความรู้สึกตัวกลับคืนมาที่ปัจจุบันขณะ เมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้เปิดตาขึ้นมา จากนี้ให้คุณวางมือที่หน้าอกบ่อยๆ และรับรู้ว่าเด็กน้อยคนนี้จะอยู่ในหัวใจของคุณเสมอ ความรู้สึกของเด็กจะไม่เคยโกหก คุณเชื่อใจเขาได้ว่าเขาจะพูดความจริงกับคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกต้องการจะปลอบประโลมเด็กน้อยคนนี้ ก็ให้คุณวางมือไว้ที่หน้าอกแล้วตบเบาๆ แล้วเริ่มบอกความรู้สึกที่คุณกำลังรู้สึกได้ และต้องการจะบอกเขา แล้วความรู้สึกของคุณจะเข้าไปเยียวยาจิตใจของเด็กน้อยคนนี้ จากนี้ให้คุณเริ่มทำเชื่อมโยงทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้ง และหลังจากที่ทำเชื่อมโยงทุกครั้ง ให้คุณส่งความรู้สึกรักซาบซึ้งขอบคุณให้กับคนในเหตุการณ์นั้น เพื่อที่จะปลดปล่อยพันธนาการระหว่างตัวเองและเขาได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณไม่เหลือความรู้สึกอะไรอีกแล้วกับเหตุการณ์นั้น แล้วให้คุณขอบคุณเหตุการณ์นั้น ขอบคุณตัวเองที่เดินมาถึงจุดที่คุณได้เผชิญหน้าด้วยรักและเมตตาสูงสุด เพื่อที่จะไม่เหลืออะไรติดค้างกับใคร รู้สึกถึงความเบาโล่งสบายของใจ ที่เป็นอิสระจากพันธนาการใดๆในอดีต ใจจากจุดนี้เท่านั้นที่คุณจะพร้อมสร้างให้ชีวิตดีขึ้นไปถึงจุดไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการ และจากนี้ให้คุณวางเงื่อนไข วางความคิดที่มันจะนำไปสู่ความรู้สึกในทางลบ ไม่ว่าจากนี้จะเจอเหตุการณ์ที่ไม่ชอบหรือไม่ต้องการขนาดไหน ให้คุณส่งความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณให้กับเหตุการณ์ที่เจอ แล้วพลังแห่งการขอบคุณจะนำพาคุณออกจากเหตุการณ์นั้นด้วยรักและเมตตาสูงสุด พร้อมกับแปลเปลี่ยนเหตุการณ์ที่ไม่ชอบให้เป็นเหตุการณ์ที่ดีขึ้นได้ คุณจะค่อยๆเห็นว่าพลังอำนาจมหาศาลนั้นอยู่ภายในจิตใจของตัวเอง แล้วเริ่มใช้พลังงานนั้นสร้างชีวิตของตัวเองให้ดีงาม เพื่อที่จะแผ่ขยายสิ่งดีงามนั้นให้กับชีวิตอื่น สังคมและประเทศชาติ รวมทั้งโลกของเราต่อไปค่ะ